สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องแป้งขอแจ้งก่อนเลยน้องแป้งยังต้องอยู่ที่ ท่าขี้เหล็กต่อนะคะ ไปแม่สายก็คือไม่ได้นะคะ โดยจะต้องขออาศัยไปพักที่ท่าขี้เหล็กนี้นะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็มาถึงน้ำโอ้ยน้ำแม่หกนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ มันจะล้นถึงสะพานแล้วนะคะ คือเช้าๆที่น้องแป้งออกเดินทางมาเนี่ยสะพานแม่สายอ่ะยังไม่ท่วมนะ แต่ตอนนี้ท่วมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกัน แล้วก็รถนี้ต้องกลับโหแบบยูเทิร์นกลับไปแล้ว อันนี้เป็นรถที่วิ่งไม่ได้แล้วหรือว่าไงเนี่ย ว้ายดูนี่สิ โอ้นี่มันอันซุ้มร้านอาหารนั่นอะไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้น่าจะได้ รับผลกระทบและเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนโอ้น้ำเนี่ยมันมันมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมโอ้เราดูเศษขยะดิมัน ไม้อะ ฝั่งนี้น่ะ ฝั่งนี้โอ้ยรถแมคโครมาทำอะไร เอาขยะนั่นออกให้หน่อยไม่ได้ <laughs> โอ้ดูรถ แต่รถเราสูงอยู่นิดหนึ่งนะคะ ได้อยู่ค่ะ เปียกหมดแล้ว ไป เราไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยว โอ้โลคุณลุงนี่มาใส่เสื้อผ้าเลยเอาสปูดูอันไม้อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นซุ้มของเขาไหลมาหรือเปล่านี่มันมาติดท่อตรงนี้แล้วนะ อ๋อโอ้ลวนท่อนั้นแตกแล้วหรือเปล่านั่นน่ะ ตัวนี้ โอ้ดูข้างหน้านี่อ้าวเก้าอี้นั้นมันจะ ได้ไหมเนี่ยกันได้ไหมคะเนี่ย อันนี้แม่หกนะคะแม่หกในท่าขี้เหล็กค่ะอุ้ยทุกคนที่ โอ้ ปีนี้อ่ะมัน เสียหายเยอะอยู่เหมือนกันเยอะมากๆเลยนะคะดูเรือนี่ต้องใช้งานแล้วนู่นอ่ะ หนูซื้อขนมไปไหน ซื้อมาม่าตุนไว้เลย เออไม่ต้องไม่ต้องออกห้องแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราอ่ะอยู่อยู่ห้องอ่ะเราจะไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะได้ดูแต่ในมือถือว่าเขาเป็นยังไงทีเนี้ยเราอ่ะ เจอแล้วนะคะ อ๋ออ๋อ น้อง เออตุนขนมตุนขนม <laughs> ไป เมื่อกี้คิดว่าตรงนี้มันเป็นตลาดที่ไหนได้มันไม่ใช่แล้วค่ะโอ้นี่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  ชาวบ้าน ข้างในนี่น่าจะท่วมเยอะอยู่โอ้นี่ไงในหมู่บ้านนี่ก็โอ้ดูดูรถนั่นนี่ไปไม่ได้แล้วทำไมไม่เอาออกมาแล้วนั่นน่ะ อ๋อปล่อยให้มันท่วมเงี้ยตรงนั้นก็ท่วมอีก ป้าโทษ กระตุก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 เสร็จขยะไหลหมดเลยทีนี้
นี่คือหมากยาง หมากยาง
เราจะรอดไหมคะลุ้นมากเลย โอ้มดอมไหลสูเข้ามาในเตอ โอ้เตอ มอเตอร์ไซค์นะ ได้อยู่ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ ถามเขาเดียวได้เปล่า โอ้นี่ในท่าขี้เหล็กนะหมักย่างหมักย่าง โอ้ย คือเราก็ต้องไปอะเนาะ อันนี้หลวงพี่ป่ะเนี่ย หลวงพ่อเหรอ โอ้รองเท้านี่ไม่ต้องใส่แล้วค่ะถือเอา โอ้ ก้อนหินโอ้อะไรตัวนี้หมันด้วยเลยอะไรไหลอะไรโดนก้อนหินเราไม่เห็นไงโอ้รถคลองลำนั้นนะ เออโอ้ย อะไรนี่ขึ้นมาตรงหน้ารถทุ่มเลย โอ้ สาธุสาธุขอให้หนูผ่านตรงนี้ไปโดยที่ดีเถอะสาธุสาธุ โอ้โอ้ คนลุงขับมอเตอร์ไซค์ในน้ำ โอ้ เออเราต้องไปข้างหลังเขาอย่างเงี้ย เอออันนี้น้ำมันน้ำมันไหลมานะคะทุกคนนี่นี่มันเป็นไหลมาจากป่ามัน ว้าย ดูในรถดูอันนี้มัน ซุย ดูมันมาถึงกระจกเราตรงนี้แล้วอะ รถคลองมันกล่ำแล้ว โอ้ไม่มานี่ ไปไปเอาไม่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 ไม้มันไหล เดี๋ยวระวัง ไปไปไปเราไปได้เลย อะไรเหรอ วังอุ้ย อุ้ยต้องจูงคนลุงไปนู่นแล้วอะ นางแฟนก็เสียวแล้วเกินอุ้ยมอเตอร์ไซค์นี่ต้องยกเหรอเนี่ยไม่ใช่มั้ง โอ้ดู โอ้ไปละโอ้ ผ่านแล้ว เย้ หายใจโล่งทีเลย ยังยังยัง โอ้ขนาดรถคล่องยังกาเราก็ต้องไปสิเราสูงกว่าเขานะ เออไปไปต่อ อย่ารอช้า ไปไป วัยรุ่น โอ้ดูมัน เซนเซอร์มันไม่ใช่มันหมุนตู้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  อุ้ย ไหนเต็กตัวเนี้ย ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นน้ำใช่ไหม โอ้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  คือเมื่อกี้ทางชุมชนเขาก็ประกาศนะให้ช่วยเหลือกันแล้วน้ำป่าไหลมาแล้วอย่างนี้นะคะ คันนี้มันจะเลี้ยวขวามันจะเข้าตรงนั้น เราเลี้ยวซ้ายไปต่อค่ะอ๋อข้างหน้าเรา โอ้ อันนี้หมักย่างติดถึงภูเขาแล้วนะ โอ้ยน้องหมา อัมบาเลน รีบหลบจ้าหลบจ้า โอ้ยเราถึงด่านนี่มันท่วมมาถึงด่านเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เชี่ยวอยู่น้ำเชี่ยวอยู่ตรงนี้มันก็มีน้ำหมักย่างน้ำแม่หมักย่างซ้ายมือมันเป็นแม่น้ำเลยนะทุกคนมันเป็นแม่น้ำเลยนะคะ คือน้องแป้งจะบอกแล้วว่าเออรถที่รถโดยสารเนี่ย เดินทางไม่ได้เลยนะคะวันนี้น้องแป้งคือแบบโชคดีที่ไปเจอ ไปเจอครอบครัวคนหนึ่งที่เขาบอกมาส่งลูกสาวนะคะน้องแป้งก็คิดอยู่ว่าถ้าเขาเป็นแท็กซี่อ่ะเขาคงถอยแล้วนะคะ เออโอ้นี่มันมาถึงด่านเลยนะแม่เอ้ย แล้วคลองนี่เตี้ยอยู่นะ โอ้โหฮอนด้าฟิต อุ้ยมอเตอร์ไซค์จะไหลแล้วเนี่ย คือบ้านเราอ่ะได้รับผลกระทบ กระทบแค่นี้นะคะคือน้องแป้งเห็นประเทศเวียดนามกัมพูชาที่เขาได้รับ เอ่อผลกระทบจากพายุเข้าเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยปลิวเป็นคันเป็นคันคนนี่ปลิวเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้น้องแป้งขอแจ้งก่อนเลยน้องแป้งยังต้องอยู่ที่ ท่าขี้เหล็กต่อนะคะไปแม่สายก็คือไม่ได้นะคะโดยจะต้องขออาศัยไปพักที่ท่าขี้เหล็กนี้นะคะตอนนี้คือเขาปิดด่านค่ะเขาไม่ให้ไปนะคะเพราะว่าเขาถามน้องแป้งว่าจะไปไหนไปเชียงตุงเพราะว่าเขาปิดตรงนี้แล้วนะคะ คือไม่ให้ไปแล้วค่ะไม่ห้ามเดินทางแล้วนะคะก็ เขาห้ามเราเราก็ต้องกลับหัวกลับเหมือนเดิมเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวอันตรายนะคะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะทุกคน โอเคค่ะ เขาบอกว่ากลับหัวดีที่สุดแล้ว สู้ๆนะพวกเรา คือน้องแป้งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าขับรถในน้ำเนี่ยคือเราดูเขาเนี่ยมันน่าสนุกนะ แต่มันไม่ได้สนุกเลยนะคะทุกคนคือเราอะดูอยู่บนหน้าจอนะแล้วมันอันตรายมากด้วยนะคะเนี่ย มันอันตรายด้วยน้ำก็เชี่ยวแรงยิ่งขึ้นยิ่งสูงมากเลยค่ะตอนนี้ ไปไม่ได้แล้วคือที่ด่านเขาไม่ให้เราไปแล้วเราก็ต้องเคารพใน ที่เขาแจ้งเรานะคะอืม โอ้โหดูเหมือนโอ้สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้น้องแป้งก็ติดอยู่ตรงที่หมักย่างนี่เลยนะคะ ป้าโท คือทีนี้น้องแป้งจะเข้าแม่สายก็ไม่ได้ละจะกลับเชียงตุงก็ไม่ได้ละ คือก็ต้องอยู่ท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กก็ไม่ใช่นะคือน้องแป้งออกมานิดหนึ่งแล้วโอ้ โอ้ คือก็ดีอยู่นะเขาแบบ ป้องกันไว้อย่างเงี้ยคือน้องแป้งเห็นตรงที่เส้นทางเชียงตุงอ่ะซ้ายมือตลอดทางจนไปถึงเมืองพะแยกเนี่ยมันมีแม่น้ำอยู่ซ้ายมือ มันจะไหลตลอดเลยคือมันก็อันตรายอยู่แล้วนะคะโอเคเราจะพักที่ท่าขี้เหล็กนี่เลยค่ะ โอ้โห นี่บรรยากาศ บ้านหมักยาง โอ้ เสียวมาก เราจะซื้ออะไรเข้าไปกินให้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนตรงนั้นมันมีตลาดอยู่ โอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้มันจะนี่ละ อันนี้เป็นซีรีส์จริงนะคะทุกคนมันไม่ใช่ละครหรือว่าหนังสั้นนะคะนี่ ของแท้ของแท้ ดูเมื่อกี้ยังไม่ถึงเข่าเลยตอนนี้ตอนนี้ถึงละ ร้านปิวปิ่นเทงเต็งเยอ๋อนี่เขามาเก็บในอันในท่อไปไง อ๋อในท่อไม่ใช่ในแม่น้ำค่ะมันไหลมาจากแล้วมันมาติด เออลืมไป พูดเพี้ยนหมดแล้วทีนี้เบลอหมดแล้วค่ะ คือฝั่งขวาเนี่ยได้คือแบบบ้านเนี่ยท่วมแล้วนะคะ โอเคขอให้น้ำลดเดียวทีเธอสาธุเทวบุตรเทวราช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้เราไปพักแถวๆที่โอ้คนนั้นล้มเลยอ่ะดูแบบเดินเองก็ล้มเลยอ่ะ อู้อิซูซูนี่มันกระบะนะคะนั่นน่ะป้าเถอะอู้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 ดู อ๋อ เดี๋ยวเราจะรอดแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวอดใจอีกนิดนึงอดใจอีกนิดนึงอดใจนิดเดียว โอ้รถเตี้ยนี่โอ้ อดใจอีกนิดนึงอดใจ ตอนเนี้ยมันแบบ เออ มันรู้สึกว่ามันหนักหน่วงใจคือแบบมันหายใจไม่อิ่มเลยนะตอนเนี้ย โอ้อย่าออกมาสิรถคันนั้น อ๋อไม่ออกมาไม่ได้สิเนาะโอ้ลูลูลูเข้าไปในน้ำนะครึ่งหนึ่ง อ๋อนี่ไงที่เราจะไป เดี๋ยวเราไปเข้าตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปสตาร์ทรถไปสักพักหนึ่ง จนแบบน้ำมันจะแห้งเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้กันเดี๋ยวโอ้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  เดี๋ยวดูก่อนเมื่อกี้คือเราออกมาคือน้ำไม่ท่วมนะ อุ้ยไหลเข้าแล้วอ่ะแป๊บเดียว โอ้ แป๊บเดียว โอเคเราพ้นแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตซีรีส์นางแปงเชียงตุงให้ทุกคนได้รับชมกันนะคือเมื่อกี้เรามาตรงเนี้ยไม่มีเลยนะ ป้าโทษเดี๋ยวเราต้องหาที่แบบว่ามัน ไม่น้ำไม่ท่วมเนี่ยแหละค่ะอันนี้จะเอายังไงคันนี้คะคันนี้ คุณคะ ช่วยมักยาง ประหิตะท่าขี้เหล็กนะคะ โอเคเราเจอกันนะครับสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย อ๋อนางแปงบอกว่า นางแปงพ้นแล้วที่ไหนได้ในในหมู่บ้านก็ยังติดอยู่นิดนึง อ๋อ หมู่บ้านก็ได้รับผลกระทบอยู่นี่ไงน้ำเข้าบ้านเขาเลยอ่ะ อืมเอ็นดูที่เป็นผู้เฒ่าที่อยู่คนเดียวนะ นี่ไง เออตรงนี้สูงนิดนึง ในซอย โอ้ตรงนี้ก็ไหลมาอีกแล้ว อู้ตุ๊ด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 